สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับวันนี้มีที่ดินทำเลทองนะครับนำเสนอนะครับอยู่ซอยพหลโยธิน 53 นะครับใกล้ๆกับวงเวียนบางเขนอยู่ข้างๆกับวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับเนื้อที่ประมาณ 4 ไร่นะครับเนี่ยครับไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นโรงงานนะครับ เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่นะครับซอยพหลโยธิน 53 เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับราบ11นะครับบางเขนนะครับ นี่เข้าซอยมาประมาณสัก 500 เมตรนะฮะจากถ้าจากวงเวียนหลักสี่ก็ประมาณกิโลนึงนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ย นะครับตรงนี้ใกล้อะไรอีกใกล้ อยู่ติดกับรั้ว ราชภัฏพระนครเลยนะครับอยู่ด้านหลังติดรั้วด้านหลังของ มหาลัยเลยนะครับ วงเวียนหลักสี่โลตัสหลักสี่นะครับ นี่นะครับก็ ทำเลดีมากๆนะครับตรงนี้สวยๆเลย4ไร่นะครับคร่าวๆ4ไร่ฝั่ง ที่ติดถนนฝั่งเนี้ย ประมาณ100 เมตรแล้วก็ฝั่งที่เป็นแนวด้านลึกนะครับด้านลึกประมาณสัก60กว่าเมตรนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะชนคลองที่กั้นระหว่าง ซอย55กับวัดพระศรีเนี่ย ฝั่งที่ติดคลองเนี่ยประมาณสัก60 เมตรนะ นี่เลยนี่เลยถ้าใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้นะครับสนใจจะซื้อทำลงทุน หรือจะประกอบโรงงานต่อก็ได้นะครับมีใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนี่เลย แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านเลข4นะครับ นี่เลยนี่เลยหรือจะดูทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ www.landsiam.com www.landsiam.com นะครับ นี่จะเป็นบริเวณภายในโรงงานนะครับก็เป็น ลานจอดรถด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ด้านหลังนะครับพื้นที่ด้านหลังที่ติดกับราชภัฏนะครับ อันนี้เป็นคลองที่ กั้นระหว่างวัดพระศรีกับฝั่งซอย พหล55นะครับคลองใหญ่นะครับคลองนี้น้ำสะอาดอยู่นี่เป็นพื้นที่โล่งๆด้านหลังนะครับอันนี้ที่นำเสนอขายนะครับรวม4ไร่อยู่ เวิร์กนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนั้นเป็นส่วนของม.ราชภัฏพระนครนะครับก็เป็น ห้องเรียนของนักศึกษานะครับนี่ติดกับม.ราชภัฏพระนครด้านหลังนะครับแบบนี้เลย นี่เลยนะครับ ก็ภายในอาคารนะครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเขายัง ประกอบกิจการอยู่นะครับนี่ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินทำโครงการนะครับสักประมาณ3ไร่4ไร่นะครับแถววงเวียนบางเขนราชภัฏพระนครแถวตรงข้ามราบ11นะครับพหลโยธินก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับสวยๆทำเลดีมากๆนะครับสำหรับรีวิวที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย